สวัสดีค่ะ Student ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะ เรามาทำการลับสมองกันก่อนเลยค่ะ ลับสมองในวันนี้จะอยู่ในแอปพลิเคชัน WordWall ค่ะ Student สามารถกดที่ลิงก์ที่ Teacher ส่งให้ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มลับสมองกันเลยค่ะ Number one พอใจ พอใจ Spell พออพอ ไม้ม้วนจอใจ พอใจ Number two อีกา อีกา ออีอี กอากา อีกา Number three ชะนี ชะนี Spell ชออะชะ นออีนี ชะนี สำหรับคำในลับสมองในวันนี้ เราจะนำไปแต่งประโยคได้ว่า ฉันเห็นอีกาสีดำ Student ลองฝึกแต่งประโยค ในคำลับสมองดูนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องอักษรสูง อักษรสูงคือพยัญชนะที่ยังไม่ได้ผ่านวรรณยุกต์ แล้วมีเสียงอยู่ในระดับสูง มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าอักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว และมีตัวอะไรบ้าง ต่อไป Teacher จะพา Student มาท่องจำอักษรสูงกันค่ะ เราจะท่องจำอักษรสูงได้ง่ายๆคือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน Student พูดตาม Teacher นะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ต่อไป Teacher มีตัวอย่างคำในอักษรสูงมาให้ Student ได้ฝึกอ่านกันด้วยค่ะ เราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ข้าม ขออามอขาไม้โทข้าม แขน แอขอนอแขน เข่า เอขออาเข่าไม้เอกเข่า ฉัน ชอไม้หันอากาศนอฉัน ถาม ถออามอถาม ถุง ถออุงอถุง แผ่น แอผอนอแผ่นไม้เอกแผ่น ผ้า ผออาผาไม้โทผ้า ฝ้าย ฝออายอฝายไม้โทฝ้าย ศีล สอศาลาอีลอศีล เสื้อ เอสออืออเสือไม้โทเสื้อ สิบ สออิบอสิบ ห้าม หออามอหามไม้โทห้าม และ หุ้ม หออุมอหุมไม้โทหุ้ม ค่ะ Student สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนในเรื่องอักษรสูงกันมาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้กันค่ะ สำหรับอักษรสูงคือ พยัญชนะที่ยังไม่ได้ผันวรรณยุกต์ แล้วมีเสียงอยู่ในระดับสูง มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ Student อย่าลืมไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ ว่าวันนี้ในวิชาภาษาไทยเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ ค่ะ Student ก็มาถึงเวลาที่เราต้องทำใบงานกันในวันนี้แล้วนะคะ สำหรับใบงานที่ สิบสาม จะอยู่ในแอปพลิเคชัน Live Worksheet ค่ะ ซึ่ง Teacher ก็ได้แนบลิงก์ไว้ให้ Student เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบงานในวันนี้จะเป็นใบงานอักษรสูงค่ะ โดยให้ student ทุกคน กดเลือกคำที่เป็นอักษรสูงค่ะ จะมีคำไหนบ้างคะ student student อย่าลืมตอบให้ครบทุกคำเลยนะคะ Teacher เชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยว่า student ทุกคนทำได้อย่างแน่นอนค่ะ Teacher ขอเป็นกำลังใจให้ student ทุกคนเลยนะคะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ Teacher ก็มีสำนวนไทยมาให้ student เช่นเคยค่ะ สำหรับสำนวนไทยในวันนี้ คือ เด็ดดอกฟ้า เด็ดดอกฟ้าหมายถึง ใช้เรียกผู้ชายที่หมายปองหญิงสาวที่มีฐานะและยศศักดิ์สูงกว่าตนค่ะ สำหรับวันนี้ Teacher ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ